สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็มารีวิวชุดหุ่นยนต์นะครับกรงเล็บจู่โจม ก็เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถอัปเกรดได้จนถึงเวลสิบเลยนะ ก็ ดูนะ วิ่งเร็วบวกหกสิบ กันกระสุนบวกห้าสิบห้า แล้วก็ อัตราการฆ่านะครับ สองพันสองร้อยสอง ดี พี เอส แล้วก็มีความสามารถ คลื่นจุดระเบิด เสริมแกร่งระยะประชิด ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าชุดนี้มันเจ๋งมันแจ๋ว จะให้กี่คะแนนดีก็ไปดูกัน อ่านี่นะครับ ยืนเท่ๆอยู่ อ่าดาบมันเหมือน lightsaber เลยนะ มี แสง ลำแสงปะไม่ดิเหมือนเหมือนเป็นไฟนะครับไฟวิ่งอยู่รอบๆอ่าเจ้ามีด มีดหรือดาบอันนี้เนี่ยเห็นไหม เออ น่าจะเป็นไฟนะสีฟ้าๆชุดมันคล้ายๆ พวกเอ่อ ไอ้นี่เลยนักรบ นักรบของจีนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ซามูไรอ่ะเออก็เกือบจะคล้ายนะ เกือบจะคล้าย หน้าตามันก็ <laughs> หมวกมันก็ดูตลกหน่อย เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนเสือเลยปะ หมวกเหมือนจะเป็นเสือหรืออะไรสักอย่างนะครับก็มาเรามาดู ความเจ๋งของมัน อือหือทีเดียว ทีเดียวเลยตาย อือหือ <laughs> ก็วิ่งเร็วนะครับเนี่ย วิ่งเร็วอยู่ในระดับ ปานกลาง นะครับไม่เร็วมากสักเท่าไหร่ วิ่งได้เรื่อยๆ โอเค ส่วนหมัดก็ จะวิ่งแบบธรรมดา แต่ก็เร็วอยู่นะ โอเคเดี๋ยวลองใช้ไอ้นี่หน่อย skill นะครับ นี่ พ่นไฟได้ด้วย ตายซะ ดูนะครับ นี่ มีไฟขึ้นมาแป๊บเดียวเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวลองใหม่ นี่เนี่ย จอดไหม เรียบร้อยบึ้ม <laughs> เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มีดแรงอยู่ โอ้โหระเบิดใส่ แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวรอตำรวจ ตำรวจอยู่ไหนคุณตำรวจ มาให้ผมเชือดหน่อย ตำรวจอยู่ไหนเนี่ย นู่นๆขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว แหมก็จะขับรถมา ลงจากรถลงจากรถมาเลย <laughs> ลงมาให้ฟัน เดี๋ยวลองแบบ กดโอ้โห เฮ้ย ทีเดียวบึ้มเลยเหรอ โอ้โหแรงจริง โอ้ฟันไกลๆได้ด้วยไม่ต้องไปถึงตัว สองทีนะครับ กดค้างสองที เออดีนะครับ ฟันแบบไม่ต้อง อ่าใกล้ก็ได้ เออแจ๋วแจ๋ว <laughs> ตายเลย ฟันฟัน บึ้ม อ้าวทำไมกดไฟไม่ได้เออได้ละ นี่แน่ระเบิดรถทิ้ง ตูม <laughs> มามากันเยอะๆ ตาย โดนไฟถึงกับวิ่งเลย โอ้โห ระเบิด มาตำรวจจะมาไฟกับผมเหรอ นี่แน่ นะครับก็น่าจะเหมือนหุ่นยนต์ทุกตัว ฟันประมาณทีสองทีก็ตาย อือ โอ้โห แรงจริงว่ะ ยิง อ้าวโดนทหารชน เฮ้ยทำไมทหารมันอึดจังวะ ทหารโคตรอึด ตายซะ ห้าดาวแล้วอ่ะ อือหือแรงจริง ศพนอนกันเกลื่อนเลยอะ <laughs> เฮ้ยรถถังมาว่ะ ก็มาสิ มาสู้กัน ฟันเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยฟันเข้าฟันเข้า เอ้ยแจ๋ว โอ้ยโดนอะไรวะ โดนเครื่องบินมั้ง เข้ามาเลย สู้ตาย อืออ่า ตาย เออ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้แจ่มแมวมาก เออ มันคือหุ่นยนต์อะไรนะ ผมลืมชื่อแล้ว <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้เลยนะครับ อ่า หุ่นชื่อว่ากรงเล็บจู่โจม นะ ก็แจ๋วเลย ให้กี่คะแนนกัน สำหรับตัวผมผมให้ประมาณเจ็ด ให้เจ็ดแต้มนะครับ หุ่นตัวนี้แรงวิ่งก็ใช้ได้ แล้วก็แถมอึดด้วยนะ กว่าจะตายก็ใช้เวลานานเลย อ่า ก็อ่าติดดาวอีกแล้ว <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบนะ ก็ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Channel ของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วเลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลย เวลาคลิปผมอัพลง Channel นะครับ อ่า แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วย ชื่อว่า SAKDA TV นะครับ ตามภาพนี้เลย แล้วก็ตอนนี้ผมได้สร้างช่อง YouTube สำรองนะครับ ก็มีชื่อว่า SAKDA TV เวอร์ชันสอง นะ ก็ฝากไปกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะ ช่องนั้นเป็นช่องสำรองยังไม่ได้ลงคลิปอะไรนะ อ่า แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะ ก็สามารถ โดเนทมาได้ทางแอป True Money Wallet นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะ ก็จะมีเรทราคาให้สามเรทราคา ขึ้นภาพไปดูนะ ก็มี ยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท แล้วก็ ห้าสิบบาทนะครับ ตามภาพนี้เลย โอเค ก็ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวมีคลิปอื่นขึ้นมาคลิปไหนที่ดูน่าสนใจก็กดดูกันได้นะ ก็ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย